ชมรมคนรักเมืองมีนร่วมกับสภาวัฒนธรรมเมืองมีนบุรี ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเขตมีนบุรี และกรมการท่องเที่ยวขอเชิญเที่ยวงาน 111 ปี สืบสานประเพณี ชาวมีนบุรีร้อยใจรัก พิทักษ์คลองแสนแสบ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติ และวันอนุรักษ์รักษาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ โดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 26 กันยายน 2556 รวมงาน 9 วัน 9 คืน ณ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติร9หน้าสำนักงานเขตมีนบุรี ตลาดเก่ามีนบุรี ชุมชนมีนบุรีอุปถัมภ์ตลาดน้ำขวัญเรียม เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ภายในงานท่านจะได้พบกับนิทรรศการพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเกี่ยวเนื่องกับสายน้ำ นิทรรศการเยาวชน และนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์ ชมการประกวดสุดยอดหนุ่มสาวขวัญเรียม แห่งเมืองมีนบุรี และการแข่งขันชิงถ้วยเกียรติยศ การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีเมืองมีนบุรี และสินค้าวิสาหกิจชุมชนมากมาย วันที่ 20 กันยายน ชมการแข่งขันเรือยาว 30 ฝีพายศึกชิงเจ้าแห่งคลองแสนแสบ และถ้วยเกียรติยศพระท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร วันเสาร์ที่ 21 กันยายน ชมการชกมวยการกุศล รายการมวยดีวิถีไทยสัญจร ถ่ายทอดสดเวลา 14 นาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ตื่นตาตื่นใจกับการสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิต ชุมชนริมคลองแสนแสบ ในการประดับไฟแสงสีตลอดแนวลำคลองแสนแสบ จากท่าน้ำวัดบำเพ็ญเหนือ วัดบางเพ็งใต้ ตลาดน้ำขวัญเรียม ถึงท่าน้ำวัดแสนสุข เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร อย่าลืมเที่ยวงานประจำปี 111 ปี สืบสานประเพณีของชาวมีนบุรี เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน